ประมาณ Channel ร่วมกับ เอส พี News เสนอข่าว ปัญหาของสังคม วิเคราะห์เจาะลึก ตีแผ่ความจริงของสังคม จากสังคมสู่ประชาชน ตีแผ่ตรงประเด็น นำเสนอความจริงเพื่อประชาชน
สวัสดี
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 ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับปาเต่าครับผมครับ
ป๋าเติมป๋าเต๋าครับ อ่า
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการล้วงลับเจาะลึกกับพวกเรา เอส พี News นะครับ
ครับผม ก็
สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับผม
ใช่ใช่ ช่องทางการรับชมนะครับก็ทางจานดำ พี เอส ไอ นะครับ ช่องประมาณ Channel อยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ครับผม
แล้วก็อีกช่องทางนี้ครับก็ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี นิวไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ แล้วก็ช่องทางการรับชมหรือว่าทางแฟนเพจทางไหนนะป้าเต๋า
ครับ เอส พี เว้นวรรค News แล้วก็เว้นวรรค Thailand ครับ
ครับ
ครับผมช่องทางนะครับ ช่องทางร้องเรียนนะครับ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 เก้า แปด นะครับ แล้วก็ทางเมลอะไรครับ
อ๋อทางเมลก็
เอา
society people new at gmail dot com ครับถ้าท่านใดมีเรื่องทุกข์ใจ
ครับ
อยากให้เราสามคนช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้เลยครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ครับ ครับสำหรับข้อกฎหมายก็ต้องอาจารย์
ครับ อาจารย์
อาจารย์ประมาณ
ประมาณ
ประมาณ
ครับผมสำนักงานอาจารย์ประมาณนะครับก็ให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายฟรีครับครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับวันนี้อ้าวมีประเด็นเด็ดๆอะไรมา
ป๋าเต๋า อืมผมไม่เด็ดป๋าเต๋ามีเด็ดกว่า
ได้ยินว่าป๋าเต่าเขาวันนี้มีข้อความเด็ดๆมา
อ่า อ่า
มีมีมี
ฝาก
เดี๋ยวให้
มี
นะครับ
ป๋าเต๋าพูดกับท่านผู้ชมก่อน
ข้อความเด็ดๆมาครับ เพราะว่า
ครับ
เด็ด
ก่อนที่จะเข้าข่าวเนี่ยก็คือเรามีข้อความเด็ดๆจากทางบ้าน
ๆฟุ้งฟิงมุ้งมิ้ง อ๋อไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ
จากทางบ้านเขาส่งมาให้
อ๋อครับครับ
อ่า เดี๋ยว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 เป็นหลักหลักภาษาครับ
อ่า
ภาษาเกี่ยวเนื่องกับครอบครัว
ภาษา ถูกต้องครับ
อ่าครับครับ
นะครับ ครับผม
คือเขาบอกว่าหลักภาษาเมียเนี่ยสำหรับคนที่มีเมียเนี่ย
คำว่าเมียหรือภรรยาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ถูก
ครับ
อ่า
ต้องครับแต่เอาเป็นบ้านๆเลยแล้วกัน
อ่า
ครับครับครับ
เมียเนี่ย
ครับ
เป็นคำนาม
ครับ
ครับ
เมียกูเนี่ย
ครับ
เป็นประธาน
อืม
<laughs> ครับผม
เมียถ้าเมียโกรธ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นกริยา
อ๋อ
เมียรู้ทันเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นกรรม
<laughs>
เมียไม่ให้
ครับ
ครับ
ก็คือคำปฏิเสธ
อืมฮึอืมฮึ
อ๋อครับครับ
เมียไม่อยู่
ครับ
ครับ
โอ้เป็นคำที่วิเศษมาก
ครับผม
ครับ
เมียจ๋า
ครับ
จ้า
อันนี้คือคำเชื่อม
อื
อื
ม
ม
เฮ้ย เมียมา
ไปละ
อันนี้เป็นคำอุทาน
อ๋ออูตาอ่าโอเค
อ๋อเป็น
<laughs> เมียไม่สวยเนี่ยเป็นคำหยาบ
ครับ อืมอย่าไปว่าเขา
อ๋อ
ถูกต้องครับเมียไม่อ้วนเนี่ย
อืม
ครับ
เป็นคำสุภาพ
นี่อันนี้ต้องแกะจำไว้
เมียสวยเนี่ยเป็นคำโบราณ
น่า
เมียน้อยเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เป็นคำครหา
เอาไม่ดีไม่ดีไม่
น่ะ
อืม
ไม่ดีไม่ดี
ดี
เมียห่วงเนี่ยเป็นคำลวง
อืม อ๋อ
อ๋อครับ
หาว่าเขาหลอกลวงอีก
ถูก
โอ
อืม
ต้องครับ
เคอ่ะ
เมียหลวงเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์
ครับ
อืมใช่ใช่
อ๋อ
ส่วนคำเมียเพื่อนเป็นคำแก้ตัว
อ่าฮะ ครับ
อ๋อ
เมียจับได้
ครับ
อือฮึ
เป็นคำตาย
อ๋อตัวใครตัวมัน
กับคำอำลา
<laughs> ตัวใครตัวมันครับ
ครับผม
และสุดท้ายครับ
ครับ
เมียตาย
ครับ
อือฮึ
คือคำอธิษฐาน
โอ้โห
โอ้โห
ป๋าเติมไม่กล้าอธิษฐาน้นะ
โอ ยใครเนี่ยเป็นคนเช่าคิดนะเนี่ย
ครับ
เอามาเปรียบเทียบ
ทาง
อ่าฮะ
ดู
บ้านส่งมาทางบ้าน
เหรอเฮ้ย
อ๋อทางบ้านลง
ส่งมา
ป๋าเติมก็มีเหมือนกันนะ
ฮะ
ป๋าเติมก็มีข้อเปรียบเทียบอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อก็วันนี้มัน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 เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องภรรยาน้อยภรรยาหลวง
เปรียบภรรยาเหมือนอะไรนะ เออ เออเกี่ยวกับ
ครับ
อ่า
มันก็เลยมีคำเปรียบเปยนะอันนี้จะถือเป็นจริงเป็นจังนะครับสนุกสนุกคลายเครียดช่วงบ่าย
ครับ
อ่าช่วงบ่ายครับ
ย่อยอาหาร เขาเปรียบเสมือนว่า ภรรยาหลวงเนี่ยเปรียบเสมือนข้าว
อืม
อืม
อืมทำไมเหมือนข้าวล่ะ
อืม
อืม
เพราะยังไงเนี่ยข้าวเนี่ยเราก็ต้องทานกันทุกวัน
ใช่
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับแต่บางวันอาออฟเขาอยากจะกินขนมจีนบ้าง
อ้าว อืม
หรือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เป็นอาออฟเป็นเป็นอะเป็นป๋าเต๋าป๋าเติมไม่ได้เหรอ
นะครับ ป้าเต๋าก็อยากจะกินผัดไทยมั่งอะไรเงี้ยนะ
เออ
อืม
ครับแต่ยังไงเราก็ต้องกลับมาทานข้าว
อ๋
อ๋
นะครับเพราะ
อ
อ
ฉะนั้นเป็นการยกย่องภรรยา
อื
อืมครับ
ม
นะครับว่าเปรียบเสมือนข้าว
อ่าเนี่ย
นะฮะ
คือแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
โอ้
ข้าวเนี่ย
ใช่ครับ
ข้าวจานนี้ต้องกินตลอดชีวิต
เราต้องกินแล้วก็ต้องดูแลให้ดีด้วย
อ่า ครับก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
นะครับ ครับผมครับผม
วันนี้นะครับก็ ไหนๆป๋าเติมป๋าเต๋าพูดถึงเรื่องภรรยามาแล้ว
ครับผม
นะครับก็ ใครที่มีภรรยาภรรยาอยู่แล้วเนี่ย ก็ดูแลกันให้ดีครอบครัวนะครับ
ครับผมครับผม
ครับอันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเอ่อเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่เจ็ด กันยายนนะครับ
ครับผม
ร้อยตำรวจโทสัญญากล่อมสุขครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้รับแจ้งเหตุแทงกันที่บ้านเช่าเลขที่ สามสิบสองทับสาม ถนนท่าแพใต้ตำบลปากแพรกนะครับอำเภอทุ่งสงนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก็รับแจ้งเสร็จก็จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าในภายภายในห้องดังกล่าวเนี่ยมีกองเลือดนะครับอยู่ทั่วพื้นเลยนะครับก็แต่ว่าผู้เจ็บเนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
ครับ
อืมเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
นะครับ ก็เรื่องราวมันก็คือที่ในที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบนะครับเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยก็คือไม่พบผู้บาดเจ็บแล้วแต่
ครับ อ่าครับ
อืม
ไปพบพวก ปอกปอกอาวุธปืน
อ่าฮะ
ปลอกกระสุนนะนะ
นะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็ไอเนี่ย
ครับ น้ำกรด
น้ำกรดหนึ่งขวด
อืม
นะครับเนี่ยแล้วก็
อืม
มีดไหมอืม
มีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม
อืมฮึ
นะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ครับผม
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าคนเจ็บชื่อนาง บุญยิสาครับหลงหาอายุ
ครับ
สี่สิบหก ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้า หมู่หก
ครับ
นะครับตำบลนาหลวง
ครับ
นาหลวงเสนนะครับขออภัยครับแล้วก็อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถูกแทงด้วยมีดที่ขาซ้ายหนึ่งแผลฉกรรจ์นะครับถูกนำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงไปก่อนหน้าแล้วนะครับ
อาครับผม อืม ครับผม
ก็ ในห้องเช่านะครับ
ครับ
ก็เจ้าของห้องเนี่ย มือมีดเนี่ยก็คือนางสาวสุนันท์
ครับ
เอื้อพุทธยานะครับอายุยี่สิบปียังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสงนะครับ
ครับผม อืม ยังเซียนอยู่เลย
ซึ่ง ซึ่งไม่ได้หลบหนีครับก็ยืนรอมอบตัวอยู่นะครับ
ครับๆครับ
สอบปากคำก็รับสารภาพว่าเอ่อเป็นมือมีด
ครับ
นะครับสาเหตุเพราะนางบุญยิสาเนี่ย มาอาละวาดถึงบ้านของตนนะครับ
อื มครับผม
โดยพกพาทั้งปืนจุดสามแปด
อืม
อืม
อาวุธมีดและน้ำกรดนะครับ
ครับ
มาเพื่อหวังจะทำร้ายตนนะครับ
อืม
โดยเมื่อนางบุญยิสามาถึงก็บุกเข้ามานะครับบุกลุกเข้ามาในห้องนะครับก็ใช้ปืนจี้นะครับขณะที่นายรัฐนนท์นะครับ
ครับ อืม
วงวานิชเนี่ยอายุสี่สิบสองปีเนี่ย
ครับ
สามีของนางบุญยิสาเนี่ย
ครับ
ซึ่งนางสาว สุนัทอ้างว่าก็เป็นสามีตนเช่นกันเริ่มงงไหมเริ่มงงไหม
ครับ อืม ก็จะถามจริง ๆ แล้วก็ตอนแรกก็งง แต่ตอนหลังก็คือคือ
ไม่งงแล้วนะ
อะไรนะ
อ่า
อือ สองหญิง หนึ่งชายเราก็พอจะเดากันออกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีแน่
อ่า อ่าครับครับ ครับ ครับตนก็เอ่อก็คือว่าสามีก็ห้ามไว้นะครับทะเลาะกัน
ครับ ครับ
เอ่อนางสาวเนี่ยเอ่อสุ
สุพนัท
เอ่อสุพนัทเนี่ยก็ใช้มีดแทงป้องกันตัวเอง
ครับผม อือฮึ
นะครับต่อมาตำรวจสอบปากคำนางบุญยิสาที่โรงพยาบาลทุ่งสงเนี่ยก็ให้การว่าโกรธแค้นที่นายณัฐนนท์เนี่ยสามีแอบไปมีเมียน้อย
ๆ ครับ อืม อืม
เรื่องของเรื่องครับก็คือไปมีเมียน้อย
ครับ ก็คือ
ก็คือนางสาวสุพนัทเนี่ยแหละ
อืม ครับผม
แล้วก็แล้วไปเช่าบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็กินอยู่ด้วยกันนะครับโดยนายณัฐนนท์เนี่ยก็ไม่ไม่ได้กลับบ้าน
ครับ อ๋อ
มาสามวันสามคืนแล้ว
ครับ
คือไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ๆ ไม่ได้กลับบ้านใหญ่
ภรรยาหลวง
ไม่ได้กลับบ้านใหญ่
อ่าไม่ได้กลับบ้านใหญ่ ตนจึงโมโห
ครับ
ก็เลยเตรียมทั้งอาวุธมีดอาวุธปืนแล้วก็น้ำกรดหนึ่งขวดเนี่ย
อืมอ้อเต็มสูบ
บุกเลยเต็มสูบบุกเลย
ครับ ครับ
เมื่อไปถึงก็พบนายณัฐนนท์เนี่ยกับนางสาวสุพนัทเนี่ยอยู่ด้วยกันจริงๆ
ครับ
หลังจากเคาะประตูเรียกนางสาวสุพนัทออกมาเปิดนะครับจึงใช้ปืนส่องไปที่นางสาวสุพนัทนะครับ
อือฮึ
ปรากฏว่านายรัฐนนท์เนี่ยสามีก็ออกมาขวางแย่งปืน
ครับ
นะครับและมัดตนให้นอนกับพื้นครับช่วงนั้นเองนะครับ
ครับ
นางสาว
ครับ
สุพนัทนะครับก็หยิบอาวุธวีอาวุธมีดครับขออภัยครับมาแทงที่ขาของตนได้รับบาดเจ็บครับ
อาวุธมีด อ๋อ
จากนั้นนายรัฐนนท์เนี่ยก็ ห้ามทั้งตนแล้วก็ห้ามทั้งนางสาวสุพนัทนะครับ
ครับ
แล้วก็พาตนเนี่ย ไปโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาล
พาภรรยาหลวงไปโรงพยาบาลก่อน
ครับ
นอกจากนี้นอกจากนั้นนะครับยังรู้อีกว่าขณะที่ตน ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทุ่งสงเนี่ยนางสาวสุพนัสเนี่ยยังเอามีดไปกรีดล้อรถจักรยานยนต์นะครับที่
อืม
อืม
ตนขับมานะครับ
<chuckles> ครับผม
พร้อมกับกระทืบจนล้มครับ
ครับ
ซึ่งตนก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับในข้อหาพยายามฆ่านะครับต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ตกลงกันได้ไหม?
และเบื้องต้นก็ยังแจ้งข้อกล่าวหาให้ทั้งสองฝ่ายโดยนางสาวสุพนัสเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับส่วนนางบุญยิสาเนี่ยถูกแจ้งข้อหาอาวุธปืน
ครับ อืม
ครับอันนี้ก็ถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาอาจารย์ประมาณได้เรื่องข้อกฎหมาย
ครับผม
นะเพราะว่าเอ่ออันนี้จะใครจะพยายามฆ่าใครก็ไม่ไม่รู้แหละ
ครับ ใช่ เพราะทั้ง
อืม
ทั้ง คือคน คนที่ตั้งใจมาเนี่ย ก็คือภรรยาหลวง
อืม อ่า
นะครับ
พกปืนมาด้วย
อืม ครับผม
เนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวายให้กับครอบครัวอีกแล้ว
ใช่ครับก็ถึงได้บอกว่า
ใช่ไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดเริ่มต้นมันก็มาจากปัญหาครอบครัว
ใช่อันนี้แหละคือสังคม
นะครับ ครับ
ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าใครบริหารจัดการไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้
ถูกต้อง ไม่ ไม่ ไม่ใช่บริหารจัดการไม่ดี ไม่มีเสียเลยดีกว่าไหมนะครับ
<laughs> แต่ปาเตอร์ผมเชื่อบริหารจัดการดีอยู่แล้ว
โอ้โฮอาจจะไม่มีนะครับ นะครับ
เขาเรียกว่าความความไม่รู้จักพอ
แหมครับ
อ่าครับ
อืม ครับผม
นี่
ครับ
เห็นไหมเขาเรียกว่าคนเราเนี่ยนะถ้าอยู่แล้วแบบว่ามั่นใจ
ครับ
แต่ว่าก็อย่างว่านะ
ครับ
แวะไปทานก๋วยเตี๋ยว
ครับ บ้าง
บ้า
ครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีครับครับคือเขาต้องใช้คำว่าอะไร
<laughs> ไม่ดีครับอ๋อ อ่า
การมีชีวิตคู่
อืม
ต้องหนักแน่น
ครับ
นะครับ ต้องหนักแน่น แล้วก็คือก็จะไปโทษฝ่ายชายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
อ่
ครับ
ป่าเต่านะ
าครับครับ
เพราะว่าคือบางคนถ้าเป็นภรรยาเนี่ย
ถูกครับ
ดูแลเอาใจใส่สามี
นี่ก็คือเป็นสังคมนะ
อา
สังคมหนึ่งนะ
ครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นข่าวสังคมเลยนะค
ถูกืต้อง
อว่าสังคมบ้านเราเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างนี้เยอะ
ถูกต้อง
ครับ
คือ ผู้หญิง
ๆ อืม
เยอะกว่าผู้ชายด้วย
ถูกต้อง
ใช่
นะ
นะครับ
อ่ะถ้าสมมุติว่า
ครับ
ถามแบบสนุกสนุกนะครับ
ครับ ๆ
สมมุติว่าเอาผู้หญิงทั้งประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มารวมกันแล้วได้กี่คน
ครับ
แล้วผู้ชายไทยเนี่ย
ครับ
รวมกันแล้วได้กี่คนแล้วมาหักลบแล้วคนที่เหลือจะทำไง
เขาว่า ก็นี่แหละครับ นี่แหละครับ คือถามว่าผู้ชายที่เหลือเนี่ย
ไม่ใช่ผมหมายถึงผู้หญิงที่เหลือจะทำยังไงผู้ชายไม่เหลือไงผมผู้ชายกับ
อ๋อ ผู้หญิง เหลือน้อย เหลือน้อย
เออ
ไม่ใช่ไม่เหลือ ก็ยังมีอยู่บ้าง คือส่วนหนึ่งเขาก็ไปเป็นผู้หญิงเสียบ้าง ไอ้ผู้ชายน่ะเนี่ย
อืม ใช่ครับ
อ๋อเออที่เหลือที่เหลือก็ไปเป็นอ๋อโอเค
อา ครับ อีกส่วนหนึ่งก็ไปเป็นพี่ๆทหาร
ครับครับ อืม
คอยเสียสละดูแลอยู่ทางภาคใต้
อืม
ครับ
ไม่มีเวลามัวแต่ป้องกันประเทศ
อืม
ครับ
นะครับ แล้วก็จะเหลือผู้
โดนบุกประตูหลัง
ผู้ชายแท้ ๆ เนี่ย
ครับ
อืม ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่า อ่า ประชากรฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเยอะ
ครับ
นะครับ แล้วผู้หญิงเนี่ย
อืม
เราก็โทษเขาไม่ได้ บางทีเขาก็คืออยากจะมี
ไม่ใช่
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะเข้าอยู่ในโลกโซเชียลนะ
ครับ
อันนี้ต้องฝากเตือนเลย
ครับ
เข้าไปนี่มีนะ หาคนเลี้ยงหนูหน่อย
นี่ไงครับนี่ไงครับฮะแล้วที่กำลังจะบอกคือ
เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามนี้ใหญ่นะเนี่ยลำบาก
เหมือนกับ <laughs> ฝากฝากเอาเรามองในแง่ที่ดีนะ
อ่า
ฝากผีฝากไข้
ครับ
อืม
นะครับเขาก็อยากจะมีที่พึ่งพิง
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ด้วยจำนวนที่พึ่งพิงที่มันเหลือน้อยอะป๋าเต๋า
ก็
ใช่
ใช่ไหมส่วนมากจะมีเจ้าของกันหมดแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ย
อืม
ก็คือไม่ผมเข้าไปดูในโลกโซเชียลแล้วผมตกใจนะ
ครับ
ว่าเด็ก ผู้หญิงสมัยนี้ตั้งแต่อายุสิบแปดขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้ในโซเชียลนะ
ถูกถูกครับ
เออรับเลี้ยงหนูไหม
อือฮึ
อย่างเงี้ย
อืม
หนูอยากมีคนเลี้ยง
อ่า
นะแต่ไม่ใช่สปอร์ตใจดีอย่างนั้นนะไม่มี
ครับ ครับผมครับป๋าเติมก็เคยลงไป
<laughs> เออ
รูปหล่อสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วะ
เออ อ่านะ
แต่ตัวจริงเป็นเงี้ยเพราะ
แล้วแล้วเป็น
<laughs>
เพราะพอน้องเขามาเห็นเขาก็
ไงครับ
รีบขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> นะครับ
นี่อันนี้คือสังคม
เพราะว่าจริงๆการใช้ชีวิตคู่เนี่ย
สังคมบ้านเราอะ ใช่
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ครับใช่ครับต้องประคับประคอง
ครับ ตอนแต่งงานเขาอวยพรว่าไงให้ถือ
ใช่
ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ไม้เท้า อยู่ตรงไหน
กระบองยอดเพชรไม้เท้ายอดทองผมยังหาไม่เจอเลยเอา
เออ
อืม
นะฮะ
กระบองยอดเพชรเนี่ยมันคืออะไร
กระบองยอดเพชรครับ ตอนนี้ต่างคนต่างหา
เออเออ
อืม
ใช่ไหมครับคือทางฝ่ายชายเนี่ย ก็ทำมาหากินได้
ครับ
ฝ่ายผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาก็ทำมาหากินได้
นี่แหละมันเป็นสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากจาก
ใช่
ถูก
เดิม
ครับ
นะครับจากเดิมเนี่ย
ครับ
คือ
มันมันไม่มีคำว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า
อ่าใช่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องป๋าเต๋า
ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังแล้วสมัย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับสังคมไทยตอนนี้เขาบอกว่าเสมอภาคกันหมด
ถูกต้อง ครับ ครับ
ใช่ครับ
พอเสมอภาคมันมีเรื่องแบบนี้คือเกิดขึ้นมา
ถูกมันละเอียดอ่อนและมันง่าย
คือ ความผิดอย่างเรื่องสามีภรรยาอย่างเงี้ย
ครับ
สามคนในครอบครัวเดียวเนี่ย
ครับ
คือมันไม่ได้ผิดแค่คนใดคนหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
สมมติว่า ผมไปจีบป๋าเติมแต่ป๋าเติม
ครับ
ไม่ยุ่งอ่ะแต่อย่างเดียวอ่ะ
อือฮึ
อืม
ตบมือข้างเดียวไม่ดัง
อ่าใช่
อืม
อ่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง
อืม
เอ่อถึงได้บอกว่าก็ต้องใช้ความหนักแน่นนะอย่างอย่าง
อืมใช่
อย่างเราผู้ชายอย่างเงี้ย เจอสิ่งล่อใจเลยคือต้องลุกนึกถึงครอบครัวไว้ก่อน
แล้วมันเยอะมันเยอะด้วยมัน
ครับ
ใช่ใช่
เยอะสมัยนี้นะ
ครับผม
คืออันเนี้ยสังคมเนี่ยอย่าว่าแต่สังคม ตั้งแต่เด็กเด็กเลยนะ
อือฮึ
เด็กนักศึกษา
อือฮึ
อาจารย์ก็ต้องสอน
อ่า อ่า
ว่าควรทำตัวแบบนี้แบบนี้
ใช่ใช่
เรื่องการแต่งตัวก็ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งล่อใจทั้งหมด
อืม ครับ
ถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นโศกนาฏกรรมที่ผ่านๆมาหลายคดีเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ
เห็นไหม ถูกข่มขืนบ้างถูกลอกลวงเข้าไป
ครับ
อืม
ในโรงแรมบ้าง
ครับคือน้องๆผู้หญิงบางท่านอ่าก็อะไรอ่ะคืออยากจะใช้ของ
อืม
ฟุ่มเฟือย
อ๋อแบรนด์เนมแบรนด์เนม
นะครับ แบรนด์เนมโดยโดยที่กำลังเงินกำลังทรัพย์ไม่ถึง
ผม ไม่มีไง
ฮะ
นี่นี่คือเรื่องที่เราพูดในวันนี้
ครับ
คือเป็นข่าวขึ้นมา
ครับ
คราวนี้ น้องเขา คือต่างคนต่างรุนแรงแล้วอ่ะ
อ่าครับ
คือทำยังไงอ่ะ
กลายเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงทางทางภรรยาหลวงก็เหมือนก็
อ่ะผมถามว่าถ้า
ถูกแย่งของรักไปนะ
ถ้าอ้าวอย่างนี้เท่ากับว่าไม่เหลืออะไรเลยนะ
ครับ
ผู้ชายนี่สามีนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะถ้าทั้งคู่โดนตัดสินว่า
อ่า โดนดำเนินคดีทั้งคู่
โดนโดนดำเนินคดีทั้งคู่อ่ะ
เผลอๆเจ้าตัวกลางนี่จะโดนอะไรไหมป่ะเต๋า
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คนที่เป็นฝ่ายผิดเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ก็คือตัวผู้ชายเองไง
นี่แหละครับ
อืม
ถ้า
ใช่
อืม
ตัวผู้ชายเองเนี่ยรู้จักที่ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้
อืมอืม
ครับผมถูกต้อง
นะ
อืม
ปัญหานี้มันก็ไม่เกิด
อืม
ถูก
แล้วถ้าสองคนเนี่ยถ้าผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีทั้งคู่
อืมแล้วทำไงอ่ะ
หาใหม่ครับ
ใช่ถ้าเป็นจะเป็นพี่พี่เขา
ถูกป่ะ มาเติม
ไม่ใช่
ฮะ
อ่า
อันนี้คงไม่เป็นแผนนะ
อ่าฮะ
คงไม่เป็นแผนขนาดนั้นนะ
หาใหม่
<laughs> ครับผม
พอถึงเวลาตัวเองแล้วตัวเองบาดเจ็บด้วยด้วยหรือเปล่า
เออไม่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 ครับเป็น
ไม่ไม่
อ่า
คนห้ามไม่ได้บาดเจ็บเลย
อ่า
ห้ามทับอาจจะอาจจะหลังจากเนี้ยอาจจะบาดเจ็บ
อืม
ถ้าภรรยาหลวง
อืม
หายจาก
ไม่คราวนี้นะ
ไอ้นี่มาแล้ว ครับ
มันจะกลายเป็นเรื่องว่าถ้าสมมติว่าเป็นญาติพี่น้องเรา
ครับ
ญาติพี่น้องก็เกิด
อืม
มีอารมณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะยาวไป
อ่าใช่ใช่
ฉะนั้นการที่จะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดี
ครับผม
แล้วเป็นผมนะอายเขาด้วยนะเนี่ย
ครับ ครับ
เกิดเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
โอ้โหไม่ได้เลยนะครับถ้าใครคิดจะมีก็ต้องดูแลให้ดีต้องควบคุมให้ได้
ครับ ครับแต่ทางที่ดีอย่าคิดดีกว่า
นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่าง
ครับผมครับผม
นะครับเรื่องการใช้ชีวิตในสังคม
ครับ
เรื่องการที่จะมีครอบครัวเราก็ต้องดูแลครอบครัวให้ดีอย่างนี้ก็ถือว่าให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คนที่คิดจะมีเล็กมีน้อยมีอะไรก็
ครับ ครับ
ดูแลแล้วก็รักครอบครัวของตัวเองให้ดีนะครับ
ครับ ครับแต่ย้ำอีกนี้ก็ อย่ามีดีที่สุดนะครับดูแลครอบครัวให้ดี
ครับผม ครับ ครับก็
ครับ
คิดว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ดูแลให้ดีที่สุดครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกับ เอส พี News ต่อครับ